สวัสดีครับ ผม Phaisan นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ ป้อมพระจุลนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น เป็นพิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงแม่กลองนะครับ วันนี้เราจะมาที่ป้อมพระจุลแห่งนี้นะครับ เราจะไปดู ป้อมปืนครับ ครับตรงนี้เราก็จะเดินไปที่ ยัง ป้อมปืนนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ผมเห็นเขาเขียนไว้ว่าเป็น อุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือนะครับ ตรงนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูยังด้านในนะครับ ครับ อ่า ก็ ทางด้านซ้ายมือของเรานี้นะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็นพิพิธภัณฑ์ เรือรบหลวงแม่กลองนะครับ ผมเคยมาทำคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ กับเราผ่านตรงนี้มาก็ต้องลงบันไดครับ ลงมา ครับ จะมองเห็นทางเข้าป้อม อยู่ด้านหน้าเรานู่นเลยครับนี่ เราจะเข้าไปในป้อมกันครับ นี่ครับคือ ป้อมปืนเสือหมอบครับ ครับก็นี้ก็จะเป็นทางเข้านะ ป้อมพระจุลครับนี่ ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในครับ ครับปืนใหญ่ในนี้มีทั้งหมดนะครับ ป้อมทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดป้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ป้อมที่หนึ่งที่สองที่สามเรียงออกมานะครับ ในนี้ก็จะเดินได้รอบนะครับ ภายในป้อมนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าป้อมที่หนึ่งกันมาครับ บริเวณนี้ เดินได้รอบครับ เดินได้รอบมีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ป้อมที่หนึ่งกันก่อนนะครับ แล้วก็ จนไปถึงป้อมที่เจ็ดนะครับ ก็น่าสนใจครับ บริเวณนี้ ใครไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวดูครับ อ๋อขึ้นไปได้ครับ ขึ้นไปด้านบนได้ครับนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึงครับ ขึ้นไปดูด้านบน มีบันไดขึ้นไป ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็น ป้อมปืนเหมือนกันครับนี่ ครับ แต่ไม่มีปืนอยู่ครับนี่ ครับ เดี๋ยวเราเอามาทางเดิมครับ เดี๋ยวจะไป ป้อมที่หนึ่งกันครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น ป้อมที่หนึ่งครับ ครับป้อมที่หนึ่งตรงนี้ เข้ามาก็จะเห็น ปืนครับนี่ ปืนใหญ่ครับ นะครับปืนใหญ่ครับ ครับลักษณะถ้าบอกว่าลักษณะเป็นเสือหมอบครับก็จะเวลายิงก็จะสามารถที่จะยกขึ้นไปสูงได้นะครับยกขึ้นไปให้พ้นกับ กำแพงนี้นะครับเพื่อยิงนะครับ อ่า ครับก็มีกลไกลักษณะเป็น แบบไฮดรอลิกนะครับแบบไฮดรอลิกนะครับยกขึ้นยกลงได้นะครับ อ่า ครับ โอ้ ครับอันนี้ก็เป็นปากกระบอกนะครับ อ๋อ ผมเห็นนะครับอันนี้ลักษณะเป็น กระสุนปืนครับนี่ กระสุนปืน นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น ตัวปืนนะครับนี่ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บริเวณ ป้อมที่หนึ่งนะครับป้อมที่หนึ่ง ครับตอนนี้เราก็มาถึง ป้อมที่สองนะครับ ครับป้อมที่สอง ครับ ครับ ก็เป็นปืนลักษณะเดียวกันนะครับเป็นปืนลักษณะเดียวกัน ครับนี่ ครับ เป็นปืนลักษณะเดียวกันครับ อ๋อใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ดู สังเกตโซ่ดีนะครับสังเกตที่มือผมโซ่เส้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับสามารถที่จะ ยกขึ้น ให้ปากกระบอกปืนนี้ พ้นกับกำแพงนี้ลงไปนะครับหรือว่าพ้นกำแพงป้อมออกไปนะครับเพื่อทำการยิงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น ป้อมที่สองนะครับ แต่อยู่ในบริเวณเดียวเดียวกันนะครับ ครับนี่ ครับตรงนี้ก็จะมี เป็นกระสุนปืนครับนี่ ครับ อันนี้น่าจะเป็น serial number นะครับที่ของปืนนะครับ แล้วก็เป็นปีที่ผลิตนะครับ อ๋อ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น ที่บรรจุกระสุนเลยครับนี่ ครับ ครับเดี๋ยวไปดูป้อมต่อไปครับ ครับเราก็มาถึง ป้อมที่สามครับหรือกระบอกที่สามนะครับที่ ปืนกระบอกที่สามบริเวณนี้นะครับ ครับก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ใหญ่มากนะครับ ปากกระบอกปืนนะครับ นี่ครับ ครับที่ได้ชื่อว่าเสือหมอบก็คือสามารถที่จะ ก่อนจะยิงนะครับก็ยกตัวขึ้นสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็หมอบลงมานะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่บรรจุกระสุนแล้วครับดูด้านท้ายกระบอกปืนนะ ครับ ครับไปดูป้อมต่อไปครับ ครับบริเวณนี้ก็คือ ป้อมที่สี่ครับนี่ป้อมที่สี่ ครับ ป้อมที่สี่ครับ ครับก็ลักษณะเดียวกันครับนี่ ครับมี ตรงบริเวณบรรจุกระสุนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น serial number นะครับ แล้วก็ปีการผลิตนะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับก็คือ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปืนเสือหมอบก็คือสามารถที่จะยกตัวขึ้นได้นะครับนี่ ครับ ครับแล้วก็ตรงนี้เป็น กระสุนครับที่ใช้ยิงครับนี่ ครับ ครับที่จะเป็น ลำกล้องของปืนครับนี่ มีข้างในครับ ครับก็สวยงามนะครับนี่ ครับตรงนี้ก็เป็น ป้อมที่ห้านะ หรือว่ากระบอกที่ห้าครับ อ๋อ ครับลักษณะปืนเหมือนกันทั้งห้ากระบอกแล้วนะครับเนี่ย น่าจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นกลไกที่สำหรับ ยกขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ครับ ครับปืนนี้ก็คือเวลายกนี่ก็จะยกยกขึ้นนะครับยกขึ้นมาสูงเลยเพื่อให้ปากกระบอกปืนนี้ พ้นกับกำแพงป้อมนี้ไปนะครับ อันนี้ก็ ภายในกระบอกปืนนะครับนี่ ว้าว น่ากลัวค ครับเนี่ย ครับ ใหญ่มากนะครับพี่ หนาตึกเลยครับเนี่ย ไปครับไปป้อมต่อไปครับ ครับป้อมนี้ก็เป็นป้อมที่หกแล้วนะครับนี่ ป้อมที่หกแล้ว ครับ จะสังเกตได้ทั้งหมดเลยว่า หกกระบอกนี้ เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ ตรงนี้ผมเห็นมีลักษณะเป็นเกลียวน่าจะ ถอยหลังออกมาได้นะครับแล้วก็บรรจุกระสุนเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ทำการยิงนะครับนี่ อ๋อก็เผยให้เห็นกลไกครับนี่ ครับ ว้าว สวยงามมากครับน่าจะเป็นปืนที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นนะครับเนี่ย ครับ แต่ดูจากรูปร่างเนี่ยก็น่าจะ มีน้ำหนักพอสมควรแล้วครับเนี่ย น่าจะมี สามถึงห้า ตันขึ้นนะครับเนี่ย ดูจากรูปทรงแล้วนะครับเนี่ย หรืออาจจะไปถึงสิบตันก็ได้ครับเพราะว่าเป็นเหล็กทั้งหมดเลยครับเนี่ย เหล็กทั้งหมดเลยนะครับ มีกลไกต่างๆแล้วก็สามารถจะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับเนี่ยนะครับเป็นลักษณะเป็นแท่นวงกลมนะครับเนี่ย ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูป้อมต่อไปครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่งกระบอกครับ ครับก็เป็น ปืนลักษณะเดียวกันนะครับ ครับเมื่อยิงเสร็จก็ หมอบกลับลงมานะครับ ตรงนี้เป็นช่องบรรจุ กระสุนนะครับเป็นช่วง ช่องบรรจุกระสุนปืนนะครับนี่ ครับ ครับ ครับผมก็พาไปดูทั้งเจ็ดป้อมแล้วนะครับเจ็ดกระบอกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางออกแล้วครับ ว้า ครับ
เขาเรียกป้อมปืนเสือหมอบอะ
อ๋อป้อมปืนเสือหมอบนะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเรานี่ก็คือเป็น สมเด็จรห้านะครับ
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ๋อครับ ครับ ป้ายตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นป้าย พระปรมาภิไธยแล้วครับ ครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวได้นะครับ อยู่ไม่ไกลตรงนี้เองนะครับ ครับ ครับถ้ามาก็ มาดูป้อมเสร็จแล้วเราก็จะไปสามารถที่จะไป ดู พิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงแม่กลองตรงนู้นนะครับ ได้สบายๆนะครับ